แม่ที่นั่งอยู่ข้างๆลูกสาวด้วยรอยยิ้มอ่อนแรง แต่แฝงความอบอุ่น แม่ให้คีโมมาแล้วหลายครั้ง ร่างกายอ่อนเพลีย ปากอักเสบ กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ บางคืนก็แทบไม่ได้นอนเลย แม่พูดเบาๆ พร้อมจับมือลูกสาวไว้แน่น ลูกสาวที่เฝ้ามองแม่ในทุกวัน รับรู้ถึงความเหนื่อยล้าของผู้ให้กำเนิด เธอจึงเริ่มมองหาตัวช่วย สิ่งที่อ่อนโยนกับร่างกาย และดูแลได้ในทุกวัน และนั่นคือวันที่เธอได้รู้จักกับ I.M.U.RA อาหารเสริมที่ออกแบบมาเพื่อ การดูแลร่างกายในช่วงพักฟื้น เสริมการดูแลภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ ช่วยให้ร่างกายรู้สึกผ่อนคลาย พักผ่อนได้ดีขึ้น ดูแลร่างกายจากความอ่อนเพลียในชีวิตประจำวัน ดื่มง่าย วันละหนึ่งซองก่อนนอน เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ลูกสาวได้ดูแลแม่ ด้วยความตั้งใจและความรัก ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ในช่วงพักฟื้น แต่ผู้ดูแล คนในครอบครัว หรือใครที่อยากใส่ใจสุขภาพในทุกวัน ก็สามารถเลือกดูแลตัวเองได้เช่นกัน เพราะการดูแลสุขภาพไม่ใช่แค่เรื่องของร่างกาย แต่คือการได้อยู่เคียงข้างกันไปนานแสนนาน อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่ลิงก์นี้เลยค่ะ